สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแท็กอะไรอ่าอย่างเช่นวิธีแท็ก เออไม่ใช่ดิ เราจะแท็กนะครับ แท็กอะไรก็ได้นะครับ วิธีเราจะเวลาเราจะแท็กให้เพื่อนหรือว่าอะไรนะครับ คุณกำลังคิดอะไรอยู่เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะ พูดนะครับ แล้วก็นะครับอ่า goodbye ก็ คุณจะแท็กให้ใครครับเขียนเลยนะครับ โอเค คนนี้นะครับโอ้ย คนนี้นะครับยะลา แล้วก็รู้สึกอะไรครับ คุณนี้รู้สึก ดีมาก แล้วก็รู้สึกดีมากกับในยะลา goodbye นะคะ ก็โพสเลยครับ นี่แหละเขาเรียกว่าการแท็กใน Facebook นะครับ